สวัสดีจ้า เราเลยจะพามาเที่ยว อันนี้จะพาข้ามสะพานแขวนนะจ๊ะ งามบ่จ้าพี่น้อง สามสี่นมสาวเลย บักหลาอ่อนยาน สะพานแขวน จ้ะ อู้ คือสายจั่งซี้บัดนี้ งามบ่จ้าบรรยากาศรอบๆสะพานแขวน สูงอยู่เด้อนี่พู้นนะ โอ้ยเสียว <laughs> Ha paura.
Ah, ecco, allora dai, mi capite, mi capite.
Sono sono สะพานแขวนจ้ะ จะพาไปเที่ยว พาพี่น้องไปเที่ยวต่อกันจ้ะ งามบ่จ้าพี่น้อง นี่เขาเอิ้นว่า Dolomiti Catinaccio นะจ้ะ อันนี้ มันสูงนี่ก็จะพากัน ย่างลัดเลาะไปก็จะไป เบิ่งวิวข้างใน ไกลๆโดโลไม เราไปเลยดีกว่านะดีกว่าชัดเจนติ นี่นะ งามคักจ้าพี่น้อง มาจ้าไปเที่ยวนำกันจ้า สวัสดีจ้า ตอนนี้สาวเลยกำลังจะย่าง พาไปเบิ่งโดโลไม อ่า เดี๋ยวเด้อถามถามแฟนกันจำชื่อบ่ Come ti chiama Do Dolomite qua? Catinaccio จ้ะสาวสาวเลยจำชื่อบ่ได้มันชื่อหยัง เดี๋ยวไปถึงไกลๆแล้วสาวเลยจะแพนกล้องให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ไปจ้าไปเที่ยวนำกันจ้า เจ้าเลยมาถึงแล้วจ้ะ Dolomiti Catinaccio งามบ่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศเรื่อยๆไปกะ เด้อจ้ะ สวยมากบรรยากาศดีดีมื้อนี้ เด้อจ้ะ นะ งามงามพี่น้องสาวเลยค่อยๆเก็บบรรยากาศไปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้าไปนำกันจ้า สาวเลยมา ถึงตรงนี้แล้วจ้า
Sei lì anche il computer?
นี่คือโดโลไม
Eh? Dov'è il computer?
Catinaccio จ้าพี่น้อง เดี๋ยวสาวเลยจะหมุนรอบๆให้เบิ่งเด้
Ieri ho sistemato il computer a Joseph, poi prepariamo anche il tuo.
อ
Sì.
บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง นี่นะ ก็จะให้เบิ่งทางนี้วันนี้จ้า งามค่ะจ้าพี่น้องเบิ่งนะ สวย อยากให้มาเที่ยวนำเด้เนาะ งามคักจ้า
หลังจากสาวเลยพาไปเบิ่งเขาโดโลไม Catinaccio สาวเลยมาแวะมากินขนมปัง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวสาวเลยจะพาไปเบิ่งทะเลสาบ แล้วก็โดโลไมอีกฝั่งหนึ่งจ้า อ่า รับรองงามอีหลีจ้า ต่อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง